นึกหรือยัง
หนัง
ครับพี่ครับวันนี้เราก็ ขับนะครับทุ่งนาสิครับขับตามลุงพลนะครับวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
คุ้มกันหลังคุ้มกันหลัง
คันเก่าเก่าคุณกำลังนี่ครับนะ เดี๋ยวสื่อครับสื่อก็จะมาที่ครับเราก็ก็ติดนะครับ ถ่ายติดให้ตีดูนะครับนี่ครับ
ลุงพลแกล้งแล้วเนี่ย <laughs> ลุงพลจะแกล้งพี่
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ออกพรรษาออกพรรษาพี่
เอาไปตามตาม
โอ้โห ลั่นลั่นลั่น
เออ เดี๋ยวนะ คนนะครับ นี่ครับออกกำลังกลับทุ่งนาครับเดี๋ยวสื่อจะตามมาครับ สื่อใหญ่นะครับสามช่องนะครับลงพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่ไปทำบุญนะครับที่วัดหมดแล้วนะครับเราเดี๋ยวทุ่งนากับ เดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์กันที่ลานปู่ครับ นะครับ เอาใจด้วยนะครับ ครับนี่ครับโอเค โอ้ย ใครตามตามหลังแล้ว
ใครตามหลังมาครับ ใครไม่รู้นะ เสียบอย
นะแต่ว่ามือก็ มือก็ เกาะติดนะครับได้ทำนะครับ
นี่บรรยากาศ
คนนะครับ
มากับค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับสื่อใหญ่ของเรา
ทางเข้าทุ่งนาสิครับ
สื่อใหญ่นะครับค่อยบอกเจ้าแล้วบางคลิปนะครับยอดวิวเยอะกว่าสื่อหลักอีกนะครับผม
ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาครับผมเนี่ย
คิวหน้าดูแล้วครับจะ
<laughs>
เราจะไปเยอะสื่อได้ไงสื่อเป็นแสน
เป็นล้าน
เออของเรา
ติดตาม
เราพูดตามหลักแสนเราพูดตามเป็นล้านจะเป็นแสนได้ไง
แต่ยอดวิวข่าวลุงพลเนี่ยแต่แต่หลักแสนทุกคลิปเลยนะ กระแสมามากเลยช่วงนี้ สีก็อย่าพลาดนะครับห้ามกระพริบตานะ
ใช่ครับช่วงนี้นะครับ
ช่วงนี้
นกฮูกอ่าสื่อมานะครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อ่านกฮูกที่ดาวอังคารนะครับ
งานมาแล้ว
ฝากถึงนกฮูกที่ดาวอังคารนะครับ นะ ให้ข่าวแบบนั้นได้อย่างไร
เอาแล้ว
ในศาลให้อีกแบบหนึ่ง
เอาแล้ว
นะ ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนสองปีที่ผ่านมานะนกฮูก
อืม
เตรียมรับธงได้เลยนะครับคดีจบนะครับนกฮูกนะครับ พูดมั่วไปเรื่อยนะครับ นะ คุณให้การในชั้นศาลดาวอังคารไว้ว่าอย่างไร แต่เมื่อวานคุณให้ข่าวนะครับสื่อไว้ว่าอย่างไร เราได้เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเตรียมรับกรรมให้ดีนกฮูกลาโต
ดาวอังคาร
ที่ดาวอังคาร นะครับ หลักฐานของคุณนะครับจะเป็นสิ่งที่มัดตัวคุณ ได้ดี นะครับ ให้ข่าวแบบไหนจำไว้ให้ดีๆนะครับ นะ คุณเห็นลุงเวลาไหนอะไรยังไง นะครับ อย่ามั่วนะครับ แต่ทำไมครั้งที่คุณให้สัมภาษณ์ทำไมไม่พูดภาษาล่ะ อ่า
ครับ
กลัวให้การเท็จอะไรหรือเปล่าเจ็ดปีนะให้การเท็จภาษาเจ็ดปีนะน้องคู่ดาวคาร นะครับโอ้เมื่อวาน
เห็นเห็นบางกระแสก็บอกจำวันผิดนะพี่
ฮะ
จำวันผิดเมียบอกจำวันผิด
จำวันผิด
เมียเมียเมียที่ดาวอังคารเมียที่ดาวอังคาร
อ๋อเมียที่ดาวอังคารบอกว่าจำวันผิดไม่ใช่วันเกิดเหตุใช่ไหม
ไม่รู้พี่
โอ้มั่วจริงๆนะครับ
มั่วมั่ว
มั่วได้ใจเลยครับไอ้นกมั่วนะครับนะพยานปากเอก มึงนี่มั่วได้โล่เดี๋ยวมึงเจอกันนะครับหลังจบคดีนี้เจอกันนะครับ มึงเจอธงไปปักที่บ้านมึงแน่นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับฝากให้คิดพิจารณา นะครับให้ดีๆนะครับนี่ครับค่อยๆหยอดนะครับค่อยๆหยอดนะครับ นะค่อยเปลี่ยนค่อยไปนะครับนะ เออ มึงให้ข่าวอะไรมึงจำไว้ให้ดีนะนกฮูก นะครับนี่ยอดยอด เออผู้โดยสารเยอะเดี๋ยวทบทบคัง นะครับนะ มึงพูดอะไรมึงจำให้ดีๆนะนกฮูก ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับทั้งที่ เมียมึงเป็นคนบอกนะครับว่าจำวันผิด แต่ทำไมนะครับ มาออกข่าวแบบนี้ แต่เวลาอยู่หน้าบัลลังก์ที่ดาวอังคารเป็นอีกแบบหนึ่ง นกฮูกตาโต รถข้างหลังจ้ะ
ไทยบ้านไทยบ้าน
ในบ้านเดอะซีรีส์เหรอ นี่สิครับฝากให้พิจารณาครับนกฮูกนะ เตรียมตัวรับกรรมให้ดีนะครับให้ให้สัมภาษณ์นี้นะครับฝากถึงพยานปากเอกนะครับ นะ
เอาแล้ว
ฝากถึงพยานปากเอกนะครับ
หลังสัมภาษณ์สื่อใหญ่เมื่อคืนนะเป็นเรื่องเลยนะครับผม
ผม ใช่ครับเมื่อคืนนี้คุณให้สัมภาษณ์สื่อว่ายังไงวันนี้คุณนะครับ
นะดาวอังคารนะ
อ่าเป็นนิทานนี่ครับดีนะนิทานนะนกฮูกเป็นตัวละครจากดาวอังคารนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เดินทางมาถึง ทุ่งนาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
นี่นะบรรยากาศ
เราก็จะเกาะติดสถานการณ์นะครับให้ปีดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีคนนะครับ ต้องรับกรรมนะครับกับการให้สัมภาษณ์นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตนะครับ นะเอาตามอ๋อรถอาจารย์รถอาจารย์
เสียบอยเสียบอย เสียบอย
รถอาจารย์นี่
อ๋อ การท่อม
อ้าว
ชุมจันทร์
เดี๋ยวสินะก็ โอเคครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วนะครับ
โอ้บ่าวมืดบ่าวมืด
มันมาแล้ว มันมาแล้วครับหลังจากหายไปหนึ่งเดือนนะครับ
บ่าวมืด บ่าวมืด
บ่าวมืดหลานตะพลนะครับ นี่สิครับ นี่ วันนี้เราจะเกาะติดนะครับลุงพลนะครับ จนถึงแหล่งนะครับ ขอบคุณนะครับ มอไซค์ห้างจากป้าไทยบ้านนะครับ
<laughs> ไม่ห้างครับพี่
นะครับ มอไซค์ดีๆจากป้าไทยบ้านนะครับ อ่าอ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พิราวันชาแนล
ไปบ้าน
นี่นะครับเดินทางมาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ หลังจาก
อ้าวรถใครมา
ลีเซีย เสียเสียเสีย ป้ายประมูลนะครับผม รถหรูแอคคอร์ด
มา สวัสดีครับโอ้โหแต่งตัวรอเลยครับเสีย
มาแต่วัดมาแต่วัด
เออมาจากวัดเปล่า
อยากมาหาลุงพล
เอาไปด้วยของใคร
เออ คุณอนุวัฒน์
นี่นะครับป้าลุงก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ มีกิจกรรมอะไรขึ้นเยอะแยะเลยนะวันนี้
มาแต่วัดมาแต่วัด เราจะมาหาลุงพลวันนี้นะ
อ๋อห่างพลนะ
ชี้หน้าชี้หน้า
ชี้ชี้ยังไงมือถึง
เออโอเค
ไป
กำนันกำนัน
ไปวัด
มีอะไรครับที่ครับที่จะบอย
ผม
กำนันครับกำนันเหมือนกำนันเลย
ฮะ อ๋อ มาแต่วัด
อ่า
ใช่มาเซอร์ไพรส์
ยังไม่บอกใช่ไหม
แต่ยังไม่บอก
เอาแล
เอ้
ว
เออ
อลูกจิมนี่เรื่องจริงนะครับโอ้นะครับนะข้าวปลาไม่กิน
หลายหัวข้อเลย หลายหัวข้อเลย
ไปวัดกุดละคำอันนี้มาแต่วัดดอนสวรรค์ใช่ไหมครับ
คลิปนี้หลายหัวข้อเลย
เออ
โอ้ เอฟ ซี คุ้มมากนะครับ หลายประเด็นเลยนะครับคลิปนี้
ก็เลยไม่ได้เจอกันผมมาแต่วัดดอนเอ้ยไม่ใช่อันนี้มาแต่วัดดอนผมมาแต่วัดกุดละคำ
ค่ะ
อ่าก็เลยจะมาหาลุงพล
ค่ะ
อ่าวันวันนี้มาก่อนเดี๋ยวจะไปบั้งไฟพญานาคเดี๋ยวจะไม่ได้มาอาจจะไปนอนค้างคืนพาลูกไปดูเออเขาไปเที่ยวได้ออกพรรษาเนาะ
อ๋อ จะไปตอนเย็น
ไม่บกพร่องเนาะ
โอ้
ฮะ
ไม่บกพร่องทางบ้านเราก็ไม่บกพร่อง
ไม่บกพร่อง อืม เราทำงานแล้วก็ต้องพา
ครอบครัว
ถึงหน้าดำๆว่ะ
ครอบครัวไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
ตากแดดไง
อืม
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวครอบครัวก็ไม่ให้เราออกไปไหนเนาะ
เออ
อัปเดตล่าสุด
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดจะไปนี่จะไปเที่ยวมุกดาหารด้วยจะไปให้กำลังใจลุงกับป้าด้วยวันที่สามสิบเอ็ด
โอเคบอยมีธุระนะครับ มาคุยกับลุงนะครับผม
ไปหมด ไปเที่ยวด้วย เออ
รถน่าจะเยอะเนาะ
ฮะ
เห็นว่านายกมาด้วย
ใช่ใช่ใช่ อยู่โพนพิสัย
นายกเศรษฐาใช่
เสียถาอ่าผมจะไปต้อนรับนายก
อ่า
นี่ แจ๋วแจ๋ว
ครับ
ค่ะนี่เสียบอยดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วนะครับ ไปแล้วซื้อใจ
เพื่อนรถ